รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วาไรตี้ผีดุ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวาไรตี้ผีดุ แห่งช่องมูเตลู106 ค่ะ โดยรายการของเรานะคะก็จะมารวบรวมทุกๆความเชื่อ ความหลอนทั่วทั้งมุมโลกมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมค่ะ
บนโลกของเรายังมีความเชื่อหลากหลายมากมายที่คุณผู้ชมทางบ้านยังไม่อาจจะรู้นะครับ วันนี้บัมจะนำเรื่องราวแปลกๆมากมายมาเปิดเผยให้กับคุณผู้ชมได้รู้ในช่วงแรกในช่วงสัมผัสสยองครับ
ช่วงสัมผัสสยอง
ในช่วงแรกจะเป็นเรื่องหลอนเกี่ยวกับบ้านมือสอง จะหลอนแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
บ้านมือสองมีของแถม เรื่องราวความลี้ลับของบ้านมือสอง คุณไสยหรือความบังเอิญ สาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ลงในกลุ่มหลังจากที่ตนนั้นซื้อบ้านมือสองมา และขณะกำลังจะรีโนเวทบ้านใหม่นั้น ก็ได้เจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด พอตอนที่ช่างกำลังรื้อบันได ก็บังเอิญไปเจอกางเกงชั้นในเปื้อนเลือดฝังอยู่ ทำเอาสาวเจ้าของบ้านรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาแชร์ความเชื่ออีกมาก บางก็ว่าเป็นการทำของทำเสน่ห์ บางก็ว่าเอากางเกงชั้นในเปื้อนประจำเดือนฝังเอาไว้ใต้บันได น่าจะเป็นการทำเพื่อป้องกันคุณไสยหรือสิ่งอัปมงคลที่อาจจะตามมากับผู้อยู่อาศัยในบ้าน คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเป็นอะไร จะเป็นมนต์ดำไสยศาสตร์ หรือเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ
เรื่องราวต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของลุงจำรัดวัย 64 ปี ที่เขาได้ปั่นจักรยานหายเข้าไปในป่าถึง 15 วัน แต่ว่าการหายตัวไปครั้งนี้ ชาวบ้านกลับเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีบังตา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ
ลุงจำรัดวัย 64 ปี ที่ปั่นจักรยานหายตัวจากบ้านไป 15 วัน ลุงจำรัดปั่นจักรยานหายออกจากบ้านเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พระชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่กว่าครึ่งร้อยชีวิต ช่วยกันค้นหาแต่ยังไร้วี่แวว หลังจากที่ญาติได้ตามหาถึง 14 วัน พระในพื้นที่ได้บอกว่าลุงจำรัดอยู่ใกล้ๆถ้ำ แต่เจ้าที่แรงยังไม่ปล่อยออกมาให้ญาติถวายสังฆทานเดี๋ยวจะเจอเอง เข้าสู่วันที่ 15 ทีมค้นหาได้พบลุงจำรัดแต่เป็นเพียงร่างไร้วิญญาณ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นผีบังตา ยังมีชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเมืองลับแล เมืองโบราณ อย่างไรก็ตาม ก็ไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นอะไรกันแน่
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่แปลกมากจากประเทศอินโดนีเซีย เมื่อมีคนในครอบครัวเสียชีวิตจะทำการบังคับให้ตัดนิ้วคนในครอบครัวลงไป1นิ้ว จะหลอนแค่ไหนน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมกันได้ครับ
ความเศร้าจากการสูญเสีย ถูกแทนที่ด้วยความเจ็บในร่างกาย เมื่อบาดแผลหายไป ความเศร้าก็จะหายไปเช่นกัน ยังมีคนอีกหลายกลุ่มที่เรายังไม่ได้รู้จัก และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ไปรู้จักกับชนเผ่าดานีเผ่าดานีอาศัยอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย มีประชากรในเผ่าประมาณ 250,000 คน และอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เรียกได้ว่าไม่มีความเจริญเข้าถึงพวกเขาเลย ชนเผ่าดานีเป็นชนเผ่าที่ยังรักษาวัฒนธรรมสำคัญ และยังคงมีการสืบทอดอย่างเคร่งครัดเมื่อมีการเสียชีวิตของสมาชิกในครอบครัวของชนเผ่าดานี ในประเทศอินโดนีเซียจะถือเป็นความสูญเสียที่สะเทือนอารมณ์มากๆ คนในครอบครัวจะถูกบังคับให้ตัดนิ้วมือส่วนหนึ่งออก และเมื่อตัดนิ้วออกไปแล้ว ก็จะทำการเผาปลายนิ้วที่ถูกตัดเพื่อเป็นการปิดบาดแผล วัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมที่แปลกที่สุดในโลก ที่ทำขึ้นเพื่อให้เกียรติบรรพบุรุษ ปัจจุบันยังหลงเหลืออยู่แค่หมู่บ้านเล็กๆเท่านั้น ถือเป็นการเปิดโลกให้เราได้เห็นว่ายังมีอีกหลายกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับเรา แต่ก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เหมือนทุกๆคนบนโลกนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่โหดและแปลกที่สุด วัฒนธรรมตัดนิ้ว ชนเผ่าดานี
ในช่วงหน้าเราก็จะมีคลิปหลอนๆมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะ ในช่วงหลอนออนโซเชียลแต่ว่าจะหลอนสั่นประสาทขนาดไหน ฝากติดตามรับชมกันด้วยค่ะ
วาไรตี้ผีดุ วาไรตี้ผีดุ ช่วงหลอนออนโซเชียล
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ในช่วงหลอน on Social ในช่วงนี้นะคะ เราจะมารวบรวมคลิปหลอนทั่วทั้งมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube หรือสื่อโซเชียลต่างๆ
ทั้งผีไทย ผีเทศ เรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวหลอนๆ ชวนขนหัวลุกที่ถูกบันทึกไว้ได้ วันนี้เรามีคลิปหลอนๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
โดยคลิปแรกนะคะ มาจากผู้ใช้ TikTok จากประเทศฟิลิปปินส์เขาได้ไปล่าท้าผีในบ้านแห่งหนึ่ง แต่ว่าจะหลอนแค่ไหนและมีอะไรไปรับชมกันค่ะ
เมื่อหนุ่มใจกล้าออกล่าท้าผีแบบลุยเดี่ยว ได้พบเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด วิญญาณปริศนาในบ้านร้าง ชายหนุ่มฟิลิปปินส์คนนี้ได้ออกสำรวจยังบ้านร้างแห่งหนึ่งแบบลุยเดี่ยวตัวคนเดียว เขามีไฟฉายแค่หนึ่งอันพร้อมกับสำรวจไปยังบริเวณรอบๆ ทันใดนั้นเองเขาก็ได้เจอกับสิ่งที่เขาอยากจะเจอ ไฟฉายของเขาสาดไปเจอเข้ากับวิญญาณปริศนาตนหนึ่ง ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ซึ่งเรียกได้ว่าได้เจออย่างสมใจอยากแล้ววิ่งป่าราบกันไปเลยทีเดียวครับ
คลิปนี้เป็นคลิป TikTok จากประเทศไทย เป็นคลิปที่บันทึกได้ดวงวิญญาณดวงหนึ่ง พยายามจะทำอะไรบางอย่าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
และนี่คือสิ่งที่กล้องวงจรปิดบันทึกได้ มันคืออะไร ดวงไฟที่แปลกประหลาดที่ลอยอยู่บนคอกวัว สิ่งนั้นมันพยายามจะทำอะไรกันแน่ สิ่งที่เรากำลังได้รับชมอยู่นั้น จากผู้ใช้ TikTok ในไทย มันคือดวงไฟประหลาดปริศนาที่ลอยอยู่เหนือคอกวัว สิ่งนั้นได้ลอยไปลอยมาแบบผิดปกติ อยู่ไม่นิ่งคล้ายกับหิ่งห้อย มันคือสิ่งใดกันแน่ เป็นผีกระสือหรือวิญญาณเร่ร่อน ก็ยังคงเป็นปริศนาที่เรายังหาคำตอบไม่ได้
และคลิปที่ 3 นะคะ เป็นคลิปจากผู้ใช้ TikTok จากประเทศไทย เกิดเหตุประหลาดบางอย่างกับพยาบาลกะดึก เธอจะพบเจอกับอะไรไปรับชมกันค่ะ
กะดึกในโรงพยาบาลครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่เหงาแล้ว มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนเธอในยามดึก แต่สิ่งนั้นไม่ใช่คน มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เธออยู่ในโรงพยาบาลคนเดียวในเวลาค่ำคืน และนี่ก็คือสิ่งที่มาอยู่เป็นเพื่อนเธอ โดยการขยับประตูเลื่อนไปไปมามาเพื่อให้รู้ถึงการมีตัวตน เป็นที่น่าตกใจอย่างยิ่ง เมื่อประตูที่ไม่มีคนตรงนั้นสามารถขยับได้เอง คงจะมีพลังงานบางอย่างที่อยู่เป็นเพื่อนเธอตรงนั้นแน่ๆ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผู้ใช้ TikTok จากประเทศไทย ได้บันทึกภาพเหตุการณ์แปลกๆ ที่มีพลังงานบางอย่างกำลังเคลื่อนย้ายสิ่งของไปมา จะเป็นคลิปแบบไหนไปรับชมกันครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเวลาค่ำคืน รถเข็นวีลแชร์ที่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้เองอย่างน่าแปลกประหลาด ราวกับมีพลังงานบางอย่างควบคุมมันอยู่ นี่คือภาพจริงที่สามารถบันทึกได้จากโรงพยาบาล สังเกตได้ว่ารถเข็นวีลแชร์ สามารถเคลื่อนที่ได้เองโดยไม่มีคนนั่งหรือเข็นอยู่เลย มันเคลื่อนไหวไปมาได้เองราวกับเป็นชีวิตประจำวันของคนที่เคยใช้มัน คลิปเหตุการณ์นี้ต่างเป็นที่ฮือฮากันในโลกโซเชียล เป็นเหตุการณ์ที่น่าขนลุกจริงๆ นึกไม่ออกเลยถ้าเราเจอเข้ากับวีลแชร์คันนี้ต่อหน้าต่อตาจะทำตัวอย่างไร
และคลิปต่อไปนะคะ มาจากผู้ใช้ TikTok จากประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อมีบางอย่างได้ออกมาจากตู้ แต่ว่าจะเป็นอะไรไปรับชมกันค่ะ
ชายคนนี้กำลังดูทีวีอย่างสบายใจโดยไม่คิดอะไร แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อเขาเห็นบางอย่างโผล่ออกมาจากตู้ตรงหน้า เป็นมือของใครกันแน่ที่โผล่ออกมาจากตู้ เขาตกใจอย่างมากเมื่อมีมือโผล่ออกมาจากตู้ตรงหน้า แต่เมื่อเขาเปิดออกมาดูแล้ว กลับไม่เจออะไร มีเพียงความว่างเปล่า ถ้าสังเกตกันดีๆ มือที่โผล่ออกมาขาวซีดจนดูน่ากลัว มีลักษณะเล็กๆ เหมือนอย่างกับมือของเด็ก เด็กน้อยอาจจะอยากออกมาดูทีวีกับผู้ชายคนนี้ก็ได้
คลิปนี้เป็นคลิปผู้ใช้ TikTok จากประเทศออสเตรเลีย เรียกได้ว่าข้ามประเทศไปเลยทีเดียวนะครับ บันทึกได้สิ่งมีชีวิตปริศนา ยังไม่ทราบตัวตนว่าเป็นตัวอะไร ถ้าอยากทราบแล้วไปรับชมพร้อมกันครับ
สิ่งที่เราเห็นคงไม่ใช่กอริลลาอย่างแน่นอน ผู้ชายคนนี้ดวงซวยมากที่ได้เดินไปเจอกับมัน มันคือสัตว์ประหลาดที่น่าสยดสยอง ไม่เคยมีการพบเห็นตัวประหลาดแบบนี้มาก่อน มันคือตัวอะไรกันแน่ ชายหนุ่มคนนี้กำลังเดินเข้าไปในป่า ตามทางบันได ทันใดนั้นเองตัวประหลาดที่ซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ ก็ได้เดินออกมาให้เขาได้เห็นมันเต็มตา ดูจากท่าทางและลักษณะแล้ว อาจจะเหมือนกอริลลาแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าใช่อย่างที่เราคิด
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเราในวันนี้ครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับรายการในสัปดาห์นี้ ฝากติดตามชมรายการวาไรตี้ผีดุทางช่องมูเตลูกดหมายเลข 106 เชื่ออย่างมีปัญญา
ศรัทธาอย่างไม่งมงาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วาไรตี้ผีดุ